สวัสดีครับ พบกับตอบปัญหากฎหมายกับนายนันทพงศ์ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของวิธีและขั้นตอนการฟ้องขับไล่ก่อนศาลมีคำพิพากษา และการบังคับคดีขับไล่หลังที่ศาลมีคำพิพากษา ซึ่ง การฟ้องคดีขับไล่นั้น ก็คือ การที่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งมีกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครอง เช่น ที่ดิน บ้าน คอนโด หรืออาคาร ได้ยื่นฟ้องต่อศาลเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาและคำสั่ง ให้บุคคลผู้ไม่มีสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์นั้น ได้ทำการขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกไปจากอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งคำว่าบริวารนี้ ก็ยังหมายความรวมถึงบุคคลผู้อาศัยสิทธิ์ของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือคนนอกครอบครัว ก็ถือว่าเป็นผู้บริวาร ซึ่ง คดีในการฟ้องขับไล่นั้น ถือเป็นคดีที่มีคำขอให้ปลดเปลื้องทุกข์อันไม่อาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ และเป็นคดีที่เกี่ยวด้วยกับอสังหาริมทรัพย์ และสิทธิประโยชน์อันเกี่ยวด้วยกับอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งเขตอำนาจศาลในการฟ้องคดีขับไล่นั้น ตามปวิแพ่งมาตรา 4 ทวีครับ ระบุไว้เลยว่า คดีอันเกี่ยวด้วยกับอสังหาริมทรัพย์นั้น ให้ยื่นฟ้องหรือเสนอต่อศาล ที่อสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งอยู่ในเขตศาล หรือต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนาในเขตศาล สรุปครับก็คือคดีในการฟ้องขับไล่นั้น ให้เสนอต่อศาลที่อสังหาริมทรัพย์ อยู่ในเขตศาลหรือจำเลยมีภูมิลำเนาในเขตศาลแต่เพื่อความสะดวกครับในการดำเนินการ ส่วนใหญ่แล้วก็จะยื่นฟ้องคดีต่อศาลที่อสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งอยู่ในเขตศาลครับ เมื่อเรารู้แล้วว่าการฟ้องคดีขับไล่คืออะไรแล้วเขตอำนาจศาลเนี่ยที่จะรับฟ้องคดีขับไล่เนี่ยคืออะไรต่อมาครับก็คือมูลเหตุอันเป็นที่มาแห่งการฟ้องร้องคดีขับไล่เนี่ยมีหลายสาเหตุด้วยกันครับไม่ว่าจะอาศัยเหตุในเรื่องของการเช่า ในเรื่องของการเช่าช่วง สิทธิอาศัย สิทธิเก็บกิน สิทธิเหนือพื้นดิน หรือการละเมิด ซึ่ง เหตุหลักๆครับในการฟ้องคดีขับไล่นั้นจะมีอยู่2สาเหตุครับก็คือในเรื่องของการเช่าแล้วก็การละเมิด ซึ่งการเช่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการผิดสัญญาครับก็คือการให้เช่าที่ดิน การให้เช่าบ้านเพื่ออยู่อาศัย หรือการให้เช่าอาคารในกรณีที่ประกอบธุรกิจในการให้เช่าอาคารไม่ว่าจะเป็นส่วนของอพาร์ตเมนต์หรือคอนโด ซึ่งพอปรากฏว่าให้เช่าแล้ว ผิดสัญญาไม่ว่าจะไม่ชำระค่าเช่าหรือว่าผิดในส่วนข้อใดข้อหนึ่ง ทำให้เลิกสัญญากันแต่ปรากฏว่าผู้เช่านั้นไม่ยอมขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกไปจากที่ให้เช่าหรืออสังหาริมทรัพย์ดังกล่าวนั้นก็ทำให้เป็นประเด็นที่ผู้ให้เช่านั้นจะสามารถเสนอคดีฟ้องขับไล่ขึ้นสู่ศาลได้หรืออีกทางครับก็คือเรื่องละเมิดไม่ว่าจะเป็นการสร้างโรงเรือนลุกล้ำ ในที่ของผู้อื่นบางส่วนหรือทั้งหมดอันนี้ก็เป็นเหตุ ที่สามารถที่จะฟ้องขับไล่ต่อศาลได้เมื่อดำเนินการฟ้อง ต่อศาลแล้ว จนศาล ได้ทำการสืบพยานแล้วสรุปข้อเท็จจริงแล้วว่ามีคำพิพากษาออกมา ให้ทำการ ขับไล่ตัวจำเลยนั้นออกจากอสังหาริมทรัพย์ดังกล่าวซึ่งขั้นตอนที่ศาลมีคำพิพากษาและออกหมายคำบังคับให้กับจำเลยทราบแล้วซึ่งเป็นวิธีการฟ้องขับไล่ การบังคับหลังที่ศาลมีคำพิพากษานั้น มีวิธีการดังต่อไปนี้ครับก็คืออยากให้เจ้าหนี้พูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยหาข้อสรุปก่อนครับเพราะว่าจะเป็นการลดระยะเวลาลดค่าใช้จ่าย และสามารถทำให้ตัวเจ้าหนี้เนี่ยกลับเข้าสู่การครอบครองอสังหาริมทรัพย์นั้นได้ครับ แต่ถ้าเกิดตัวของ จำเลยไม่ยอมขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกไป ก็จะมีวิธีการดำเนินการตามกฎหมายดังต่อไปนี้ครับก็คือเจ้าหนี้ยื่นคำร้องต่อศาล ขอให้ศาลครับมีคำสั่งแต่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี และถ้าเกิดว่าศาลมีคำสั่งแต่งตั้งแล้วครับให้ตัวของเจ้าหนี้ไปติดต่อที่กรมบังคับคดีครับตามท้องที่นั้นเพื่อให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยดำเนินการ ทำการขับไล่ตัวของ ลูกหนี้เนี่ยออกไปจากอสังหาริมทรัพย์ซึ่งถ้าเมื่อลงไปที่บ้านหลังดังกล่าวแล้วพบตัวจำเลย และได้พูดคุยแล้วจำเลยก็ยังไม่ยอม ขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกไปจากอสังหาริมทรัพย์ ทางเจ้าพนักงานบังคับคดีครับก็จะแจ้งต่อศาล ว่าจำเลยไม่ยอมออกแล้วศาลครับก็จะออกหมายเรียก และถ้าจำเลยไม่ยอมพบก็จะออกหมายจับซึ่งการจับนั้น เราก็เอาหมายจับครับไปแจ้งเจ้าพนักงานตำรวจดำเนินการจับกุมจำเลยซึ่งในที่นี้ครับจะทำให้จำเลยเนี่ยเกิดความกลัวเพราะว่าเมื่อจำเลยไปที่ศาลปุ๊บศาลก็ถามครับว่าทำไมไม่ยอมออก จำเลยก็จะอาจจะขอโอกาสว่าขอย้ายออกภายใน1เดือน ศาลก็ให้โอกาสครับแต่ว่าต้องวางเงินประกันอย่างน้อยก็ 3,000 4,000 ก็แล้วแต่กรณีครับตรงนี้ซึ่งเมื่อจำเลยกลับมาแล้วครับจำเลยก็ต้องย้ายออกครับถ้าจำเลยยังไม่ย้ายออกอีกขัดคำสั่งศาลอีกก็ออกหมายจับอีกทีนึงซึ่งคราวนี้ครับคือตัวจำเลยเนี่ยก็จะถูกจับจริงๆแล้วก็คือนำตัวไปขังไว้ที่เรือนจำครับตรงนี้ซึ่งช่วงระยะเวลาตรงนี้ครับซึ่งเมื่อจำเลยไม่อยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวแล้วเนื่องจากไปอยู่ที่เรือนจำ ก็จะทำให้เจ้าพนักงานคดีครับทำงานได้ง่ายขึ้นก็คือเข้าภายในบ้านไปเพื่อทำการส่งมอบการครอบครองส่งมอบกรรมสิทธิ์ ในบ้านหลังดังกล่าวครับให้กับตัวเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาต่อไปครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นขั้นตอนเบื้องต้นครับในการฟ้องร้องบังคับคดี ก่อนศาลมีคำพิพากษา และภายหลังที่ศาลมีคำพิพากษาครับ วันนี้ผมธนพงศ์ขอลาไปก่อน และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ และพบกับความรู้ในเรื่องกฎหมายใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ